ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินเป็นประจำเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับ สูตรนี้จะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ให้เราแทงตามนะครับ สำหรับตัวสูตรนะครับก็จะเป็นการคำนวณนะครับ ก็มีเลขสูงเลขต่ำนะครับ แล้วก็เลขคู่เลขคี่นะครับ ตัวสูตรก็จะมีทั้งหมด แปด ห้องนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับนี่ครับแปดห้องนะครับ เลือกห้องที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ ห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ อย่างเช่นห้องที่หกแบบนี้นะครับนี่ครับ ห้องนี้ครับสามารถแทงตามกันได้เลยนะครับ ตัวสูตรจะค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ แล้วก็ตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ หากผิดก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับ นี่ครับดูจากสถิติด้านล่างนะครับ รูปสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ แล้วก็จุดสีแดงคือไม่เข้านะครับนี่ครับ ตัวสูตรค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แล้วก็เข้ายาวๆครับ มีสลับมาบ้างครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะพาตามกันเลยนะครับ อ่า มีอยู่หนึ่งห้องนะครับ มีอยู่หนึ่งห้องครับ เดี๋ยวแอดมินพาตามเลยครับ ห้องที่หกนะครับ นี่ครับ ห้องที่หกครับ รอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ สูตรให้เลขคู่รูดหลังครับ นี่ครับ ตัวสูตรให้เลขนะครับ เลขคู่รูดหลังครับ ไปแล้วครับ ไปที่หน้าเว็บครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับ กดเข้าแทงเลยครับ เป็นแทงหวยนะครับ แล้วก็ยี่กี่เฮียหมาตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ อ่า ไปเลยครับ สองตัวล่างครับ สูตรให้เลขคู่รูดหลังนะครับ เลขคู่รูดหลังครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ ใส่ราคากดยืนยันได้เลยครับ อ่า โอเคครับ ทันนะครับ รอบนี้ครับ เว็บนี้ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ สำหรับตัว หวยยี่กี่ตัวนี้ครับ เป็นยี่กี่สปีดนะครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ มีทั้งหมดให้แทงตามนะครับ สองร้อยหกสิบสี่ รอบนะครับ แอดมินก็ตามรอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ เดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีครับ ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับ นี่ครับ สำหรับตัวเว็บนี้นะครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับ นี่ครับ ระหว่างที่รอออกผลนะครับ ก็มาดูสูตรรอนะครับ นี่ครับ สำหรับห้องที่หกนะครับ นี่ครับ สูตรให้สองตัวล่างครับ รอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ดูตรงนี้ครับ และและดูตรงนี้นะครับ แถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สามารถแทงตามกันได้เลยครับ ดูจากสถิติด้านล่างตัวนี้นะครับ สีเขียวคือเข้านะครับ รูปยิ้มครับ ส่วนจุดสีแดงคือไม่เข้านะครับ หากไม่เข้าสามารถแทง ทบได้ทันทีนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ตัวสูตรก็ให้เลขคู่นะครับ รูดหลังครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับอีกหนึ่งนาทีครับ ว่าตัวสูตรจะเข้าไหมครับรอบนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับตัวสูตรก็จะมีรายงานผล สิบห้า รอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับ ดูตรงนี้เลยครับนี่ครับ ไม่ต้องรอดูตามห้องนะครับ ดูตรงสูตรตรงนี้ก็ซื้อตามแทงตามกันได้เลยครับ ไม่ต้อง คำนวณมากอ่าโอเคครับนี่ครับเครดิตปรับแล้วครับเข้าแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับถูกหวยได้เงินแล้วครับง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับเปิดสูตรมาเจอห้องแบบนี้ก็แทงตามมันได้เลยครับไม่ต้องคิดคำนวณอะไรมากครับ ซื้อตามสูตรแทงตามสูตรเดินเงินแทงตามกันได้เลยครับหาเงินง่ายๆได้ทุกวันแบบนี้ครับกับสูตรหวยนะครับยี่กี่ Dog lotto AI ครับ เสียงเครดิตปรับแล้วนะครับเสียงเงินเข้าแล้วนะครับถูกหวยแล้วครับแบบนี้ครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นสักครู่นะครับนี่ครับ รายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังตรงนี้นะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวรอสูตรปรับนะครับรอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับถูกหวยแล้วครับเข้าแล้วครับนะครับเดี๋ยวรอสูตรปรับสักครู่นะครับนี่ครับ อ่านี่ครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับแบบนี้ครับสีเขียวรูปยิ้มนี่เข้าแล้วครับถูกหวยครับง่ายๆได้ทุกวันแบบนี้ครับซื้อหวยง่ายๆครับ ถูกหวยได้ทั้งวันแบบนี้ครับซื้อตามสูตรครับเลือกห้องดูห้องแล้วก็เดินเงินแทงทบแทงตามกันได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวกลับไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนครับว่าเครดิตเข้าหรือยังครับเข้าไปที่โพยหวยครับอ่านี่ครับรอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับรอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ อ่าสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ครับเข้าแล้วครับจ่ายเงินมาแล้วนะครับเรียบร้อยครับสำหรับตัวเว็บนะครับก็จ่ายเงินมาครับค่อนข้างที่จะจ่ายเร็วนะครับแล้วก็ออกผลเร็วซื้อตามแทงตามกันได้ครับ ทั้งวันครับหาเงินได้ทั้งวันแบบนี้ครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับนี่ครับ เลือกห้องแล้วเจอห้องแบบนี้นะครับก็แทงตามกันได้เลยครับ นี่ครับทั้งหมดก็จะมีแปดห้องครับนี่ครับ ก็ตามห้องที่หกนะครับตามสูตรห้องที่หกก็แทงตามนะครับได้เงินมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจสูตรนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท dog lotto AI นะครับตัวนี้แหละครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับตัวสูตรก็แจกฟรีนะครับก็แจกให้ใช้งานสูตรฟรีนะครับแล้วก็ทักเข้ามาขอรับสูตรโปรแกรมสูตรกับแอดมินได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้ครับหาเงินได้ทั้งวันนะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับห้องที่ห้าแบบนี้ครับห้องที่มีเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็ต้องเดินใครจะเล่นห้องนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบเท่านั้นนะครับตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบติดต่อกันนะครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับนี่ครับ การแทงทบคือการเพิ่มจำนวนเงินนะครับจากตัวละหนึ่งบาทก็เป็นสองบาทแบบนี้นะครับก็ พอสูตรเข้าก็แย่งถอนกดถอนเงินไปใช้กันได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สำหรับห้องที่ดีที่สุดก็ห้องที่หกนะครับตัวสูตรจะขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับแทงตามหาเงินได้เลยครับเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แทงตามกันได้เลยครับนี่ครับสถิติมาสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ หากใครสนใจสูตรนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับ แอท dog lotto AI ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับรวยๆกับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI แบบนี้ทุกวันนะครับก็ เอาสูตรไปใช้กันฟรีกันได้เลยนะครับขอทุกคนโชคดีรวยๆครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI ครับ ก็ขอสวัสดีครับขอทุกคนโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ